สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูในกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ เป็นการระบายสีภาพเด็กเล่นกำลังเล่นสาดน้ำกันนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะก็มี สีเทียนนะคะ แล้วก็ใบงานอันนี้นะคะสำหรับใบงานวันนี้นะคะ คุณครูได้ระบายสีภาพไว้ให้ลูกๆได้ดูเป็นตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ภาพก็จะมีเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะคะกำลังถือปืนฉีดน้ำเล่นฉีดน้ำกันอยู่นะคะ ลูกๆนะคะเมื่อทำกิจกรรมระบายสีภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมส่งภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมประเมินชิ้นงานของตนเองนะคะ และให้ผู้ปกครองประเมินชิ้นงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ